สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปเที่ยวกันนะคะ
ไปกินชาบูค่ะวันนี้จะพาเด็กๆไปกินชาบูที่ร้านอะไรคะ
ไปกินชา ร้านบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่แมนดาริน ไปแล้ว
ไปกัน ร้านนั่งรถ
อันนี้จะขึ้นไปก่อนลูก
ใช่
ไป
นั่งมาใช่ปะ
เราจะทำคลิปลง YouTube กันด้วยนะคะทุกคน นี่คือสมาชิกนะคะ ไปกินเนื้อกันนารินบอกไปกันก่อน
ไปกินเนื้อกัน Let's go
ไปกัน
บอกว่าไปกันต่อ
ไปกันต่อดิ
ไปกันต่อ
ตอนนี้ก็ on the way to Mandarin สาขาลาดกระบัง ถึงแมนดารินแล้ว
หนูเคยกินมากินเฝออะ
นะ จะได้ไม่อันตรายด้วยขับรถกลางค่ำกลางคืน
มา
ชุ่มฉ่ำแฉะ
พี่ปอหนู
พี่ปอกำลังวิ่งมาแล้วเขียนกดอะไรอ่ะ
โอ้
อยากได้ตัวเนี้ย
ไหน
มีเลยหนูมีอยู่ที่บ้าน
อ่ะไหนลองหยอดดิหยอดยัง
ไม่มีตังค์
เหรียญ
ใช่เลยเอาไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาด้วย ชื่อมาค่ะ ผู้ใหญ่6เด็ก2ผู้ใหญ่เดี๋ยวมาตามมาอีก2คน
อีกสองคนต้องแยกโต๊ะใช่ไหมคะ ลูกค้าเป็นสองโต๊ะค่ะหนึ่งกับสอง
โอเคค่ะ2โต๊ะ
โอ้ยเต็มเต็มหน้า
อุ้ยหนาวเลย
เลย
น้องๆต้องมาส่วนสูงไหมคะ หรือไม่ต้อง อ่าน ตู้ถอดรองเท้าว่าส่วนสูงก่อน
ขอรองเท้า
เฮ้ย โอเคค่ะ
ว่าหนูอยากวัดอ่ะนี่มาขอลองวัดหน่อย
เอาไป150ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ใครอยากรู้ส่วนสูง <laughs> ไป
อยากลองกิน
นี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะจ๊ะ เซตนี้เราเอาเซต299 บาท พี่ฟาตินกับนัสลีนอยู่นี่ กับพี่เฮน อันนี้เป็นน้ำซุป ซุปหม่าล่ากับซุปต้มยำ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำของเรา อันนี้เราก็มาดูนะคะ อันนี้จะเป็นตู้ไอติมแล้วก็อันนี้จะเป็นชุดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรดี น้ำจิ้มสุกี้ ซี ฟู้ดอยู่ไหนอะลูก เนี่ยเหรอ ซอสซีฟู้ด อันนี้อะไร
คอนเสิร์ต
ปอนสึ เลย ใส่กระเทียมไปหน่อยนะคะ แล้วก็โอ้ยตำหก ใส่พริกไปก่อน เพิ่มความแซ่บก่อน อะไรนะลูก
นี้เขาเอาไปเก็บได้ไหม
มาแล้ว อันนี้เก็บได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่มาแล้ว เสร็จแล้ว น้ำซุปเดือดเดือดจ้า น้ำซุปเดือดเดือด ตอนนี้ก็เป็นเนื้อของเรามาแล้ว มีจัดกำลังปรุง มีจัดปรุง
เอาต้มยำใช่ไหม
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ผักบุ้ง
เอาวันนี้ใส่เลย
ใส่เลย ปึ๊บปึ๊บ หว่าอันนี้เห็ดเข็ม ปึ๊บ ตู้กินอะไรอ่ะวิของตู้มีกุ้งด้วยอ่ะโอ้ยเรียงกันเป็นหน้าตักเลยอ่ะ อร่อยไหมคะกินย่าง กินย่างเปียกหมดเลยฝนตก มีฟองเต้าหู้อันนี้เป็นแบบซีฟู้ด อันนี้ อะไรลาวาสักอย่าง หมึกกรอบใช่ไหม ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน
แม่หนูอยากกินอันนั้นน่ะ
กินอะไรอ่ะ เส้นน่ะเหรออ้าวไม่สั่งมาเอาเดี๋ยวแบ่งมาไป ไหน
กินไปแล้ว
สั่งฉ่ำเลยฝั่งนั้นสั่งฉ่ำเลย
แล้วนะเฟรนช์ฟราย
ฝั่งฉ่ำเลยเดี๋ยวมามีเอาถ้วยมาใหม่มีแบ่งให้มา
นี่มาเอา ถ้วยนั้นมันไม่ใช้
เอาเหรอ
ใช้
เดี๋ยวใส่เส้นไงเดี๋ยวใส่เส้นให้น้อง
นะเฟรนช์ฟรายใส่เนื้อด้วย
โอเคค่ะรอแป๊บนึงนะคะ พูดมั่งก็ได้นะลูก พูดหน่อย
ได้ไหม
ฮะ
อยากกินไอติม
ต้องกินทีละอย่างหูยฝั่งนู้นมีเกี๊ยวด้วย มีเห็ดกรอบด้วยนั่นน่ะ เห็ดที่น้องนัดชอบเลย เออ น้องนัดชอบกินเห็ด โหอุ้ยเนื้ออะไรอ่ะ เนื้อสวยจังเลย
นี่มาเอาช้อน
นะ วางไว้นั่นแหละลูก นี่มากินแล้วนะ แตงโม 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 ไอศครีม
กล้วยขายไม่ได้ตอนกินหมด
ปึ๊บ หมดแล้วนะครับ กำลังไปจ่ายเงิน จ่ายเงิน
ของคุณลูกค้า 2,474
โอ้ยนั่น
2474สแกนได้เลย อันนี้หมดแล้ว อันนี้หมด
มีสองอันนะ
20 บาท
เออ มีสองเหรียญ
แล้วห้องละเท่าไหร่
มันได้กี่บาทอ่ะ มันแค่ 10 บาทไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันเป็นอันไหนคะลูกค้า อันนี้มันติดซอง
ไม่ได้หยอดนะ แต่มันติดอยู่แล้ว
อันนี้หยิบไปได้ไหมคะ แล้วเอ้ยยังหยอดเลยได้ยัง
ไม่ได้หยอดอะไรเลย
อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ปะเย้
หลินเทิร์นได้ไหม
เฮ้ยนี่พี่เขาขอบคุณค่าด้วย ขอบคุณค่าพี่เขาด้วยนะ
รีไฟแนนซ์ก่อน
เอ้ยขอบคุณค่าก่อนลูก ขอบคุณค่ะ
สุ่มแล้ว
ได้แล้ว ไปกลับบ้านได้
ที่บ้านเดิม
สุ่มแล้ว สุ่มแบบ
โชคดีจังแหมได้ตัวที่อยากได้ด้วยอ่ะ
กาชาแบบใด
อยากเล่นโมโจโจโจ้อะแต่มันหมดอ่ะ นี่ตู้มานี่ ตู้มานี่
ตู้มานี่ลูกเราไปคนละที่กับบังบัส ขากลับแวะเซเว่น
ไม่หมดอากาศน่านอนจัง
นอนไม่หลับต้องไปอาบน้ำอีก
แล้วเบอร์ให้
กำลังกลับบ้านกันแล้วกำลังกลับบ้าน จบแล้วนะคะวันนี้กลับบ้าน บ๊ายบาย